สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีสุดง่ายในการซ่อนโฆษณาจาก Facebook ที่เราเห็นกันบ่อยๆ จนไม่อยากเห็นแล้วครับ แตะปุ๊บซ่อนปั๊บ ไม่ต้องตอบคำถามอะไรเพิ่มเติมให้ยุ่งยาก แต่ในการใช้งาน Facebook นั้นยังมีการเก็บรวบรวมข้อมูลกิจกรรมต่างๆ ของเราเอาไว้สารพัดเลยครับ เข้าไปที่เพจไหน ดูอะไร เพื่อนส่งลิงก์มาให้ใน Facebook Messenger เราแตะเปิดลิงก์ไปที่เว็บอะไร เข้าสู่แอปอะไรด้วยบัญชี Facebook ดูข้อมูลอะไร ค้นหาอะไร หยิบสินค้าอะไร ซื้ออะไร กิจกรรมต่างๆของเราทุกอย่าง เรารู้ Facebook รู้ โลกรู้ด้วยครับ โดย Facebook บอกว่าเพราะธุรกิจหรือองค์กรเหล่านี้จะสามารถแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมของคุณให้เราได้ โดยใช้เครื่องมือธุรกิจของเรา และเราจะใช้กิจกรรมนี้เพื่อปรับแต่งประสบการณ์ของคุณ เช่น แสดงโฆษณาที่เกี่ยวข้องและอีกสารพัดเลยครับ เพื่อเป็นการปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเรา โดยเฉพาะจากแอป หรือเว็บไซต์ที่มีการเชื่อมโยงกับ Facebook เราสามารถเข้าไปล้างประวัติ ยกเลิกการเชื่อมต่อกิจกรรมภายนอกของ Facebook จากบัญชีของเราได้ง่ายๆ ทำเองได้ไปชมกันเลยครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆเปิดแอป Facebook แตะเมนูเพิ่มเติมรูปขีดสามขีด เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง แตะคำสั่งการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วแตะการตั้งค่า จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปถึงหัวข้อข้อมูลบน Facebook ของคุณ ให้แตะกิจกรรมภายนอก Facebook เพื่อนๆจะเห็นข้อมูลกิจกรรมของเราต่างๆ ที่มีการแชร์กับแอป หรือเว็บไซต์ต่างๆ เพียบเลยครับ ทั้งจากที่เราเปิดเข้าไปดูเอง หรือจากลิงก์ที่เพื่อนๆส่งแชร์มาให้ เรียงเป็นตับกันเลยทีเดียวครับ เราสามารถลบประวัติและยกเลิกการเชื่อมต่อกิจกรรมภายนอก Facebook จากบัญชีของเราได้ง่ายๆครับ ด้วยการแตะล้างประวัติ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งล้างประวัติ แล้วรอสักครู่ Facebook จะทำการลบ เมื่อลบแล้วข้อความลบกิจกรรมของคุณแล้วจะแสดงขึ้นมาครับ โดยด้านบนข้อมูลกิจกรรมก็ถูกลบออกไปทั้งหมดครับ พร้อมแสดงข้อความคุณไม่มีกิจกรรมให้แสดงในขณะนี้บอกให้เราทราบว่าประวัติข้อมูลกิจกรรมของเราถูกลบออกไปเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆที่ใช้ Facebook เข้าไปตรวจสอบกิจกรรมและล้างประวัติกิจกรรมได้เลยนะครับ ป้องกันการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวและป้องกันการแชร์ข้อมูลส่วนตัวของเราด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ